เรามานี่พี่เมอร์เนี่ยฮู้ภาษาฮู้ภาษากะ
อืม
ฮู้แม่นก็แต่เราหาหาอ่านจะเอเฮาอ่านไปแล้วจิตฝึกได้ต้องไปดูจิตต้องไปนั่งสมาธิฮู้ความฮู้ของเฮาน่ะไอ้ตัวที่เวลาเฮาโกรธเฮาฮู้ว่าอ่านตัวนั้นมันเป็นญาณทัศนะเอาไงเข้าใจล่ะไอ้ที่เฮาฮู้ความกูดเฮาน่ะเอาความสึกเฮาน่ะมันจะฮู้ว่างถ้ามันฮู้ว่างแล้วมันฮู้โลกมันจะมัน
นั่นสุด
มันได้ไล่มันจะอ่าอัดวิดีโอได้ที่นี่มีสัญญาณ
ฮะมีนะ
เอออ่านได้หน่อยเดียว
พูดมีมาเนาะ มาจุดเขาได้มีวะ
แม่นแต่เวลาเฮาเดินนะเฮาเดินได้สี่อริยบทได้ไงพี่เมื่อยืนเดินนั่งนอนเดินนอนสามารถนั่งได้อีไงเฮาก็ทุกขเวทนาไง ผมมาสอนเหมือนพระไงเรานั่งดูจิตเข้าจิตเวทนาไหมแค่นี้มันก็ไม่สงบแล้ว สุดท้ายก็มันมันโคมไว้ไอ้ตัวหู้เฮามาหู้ซื่อๆอิ่มได้มีภาษาไอ้ตัวหู้เดิมแต่แต่เอานะมันหู้ซื่อๆอิ่มได้
ลูกศิษย์ลูกหากันละค่ะได้
ใช่มันมีภาษารู้ภาษาตัวนี้มันทับไอ้ตัวหู้เดิมเฮาไว้อะเหมือนอากาศว่างๆอะเข้าใจละ ความรู้สึกเอาความแจ้งความรู้สึกที่มันบังความรู้สึกเอาไว้นี่มันจะบังไว้อีดูมันเป็นอากาศว่างๆมันบังตัวหูแต้ๆของเราไว้อะ ตัวหูเดิมของเรามันเป็นผู้ว่างเนี่ยพี่เมอร์เป็นตัวผู้ว่างไร้รูปไร้นามไร้ธาตุเนี่ยไร้ขึ้นขอบเขตพลังงานมหาศาลถ้าเห็นตัวนี้นะนะอย่างนี้เลยบักสั่นเลยอะบรมสุขไง อมตะเลยไง เธอจะรู้ไงว่าความเป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวพี่เมอร์จะรู้ไง มันมีศีลบรรลุได้ก่อบรรลุได้ไม่เกี่ยว แต่ไอตัวที่หันไอตัวนั่นไอตัวไอตัวความคิดเฮานั่นไอตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวตีนแต่ตัวสติไอตัวปัญญาแล้วพี่เมอร์เอี้ยอริยสัจสี่เฮามนุษย์เฮามีเอี้ยจะมีอย่างนี้ ง่ายๆครับ
ง่าย ไม่ต้องมาเชื่อ
ฟังง่ายๆ
อ่านที่นี่อาจารย์
เข้าใจล่ะ ก็ตัวไอตัวขยับก็ไอตัวภาษามันคนละตัวกันรู้
อาจารย์
ไอตัวขยับก็ไอตัวอู้นี่มันคนละอันกันเนี่ยมันคนละตัวกันเนี่ยพี่ เพราะสองนาทีเพราะ
สองนาทีอยู่แล้วนะ
เออเดี๋ยวเมื่อเมินมาเอลเตือนเนอะปิกแล้วนะ ผมจะไปอู้ธรรมะอยู่ตัวปีคนนั้นแหนมคนเนี่ย ครับขอบคุณครับ
ครับผม
เมื่อละกะ